สโมสรไลออนตราดมอบของขวัญแม่และลูกวันเกิดไลออนที่โรงพยาบาลตราดครับ เวลา 15 นาฬิกาวันที่ 8 ตุลาคมที่ตึกคลอดโรงพยาบาลตราดไลออนสำเริงถ้วยทองนายกสโมสรไลออนตราดพร้อมไลออนอภิชาติเจริญกิจเลขาธิการสโมสรไลออนตราดและคณะกรรมการบริหารสโมสรไลออนตราด ได้ร่วมกันนำของขวัญไปมอบให้กับแม่และทารกที่ถือกำเนิดคลอดในวันนี้ โดยมีทารกคลอดในวันนี้ทั้งหมดรวม 7 รายด้วยกันเป็นชาย 5 คนและเป็นหญิงแฝดอีก 2 คน จึงได้ร่วมกันมอบของขวัญให้กับแม่และทารกที่คลอดในวันนี้ไลออนสำเริงถ้วยทองนายกสโมสรไลออนตราดกล่าวถึงความเป็นมาของวันเกิดไลออนว่าเนื่องจากสโมสรไลออนถือกำเนิดขึ้นในวันที่ 8 ตุลาคม 2460 โดยมีนายเมนวิลโจนชาวอเมริกาชักชวนเพื่อนๆก่อตั้งสโมสรขึ้นโดยมีอุดมการณ์ในการทำประโยชน์ให้กับสังคมให้ความช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้ยากไร้เดือดร้อนและในวันที่ 8 ตุลาคม 2460 มีการประชุมใหญ่ของสโมสรที่เมืองดัลลัสในมลรัฐเท็กซัสโดยมีสโมสรไลออนเข้าร่วมประชุมรวม 23 สโมสรมีการรับรองร่างรัฐธรรมนูญข้อบังคับกำหนดจรรยาบรรณของไลออนตลอดจนการจัดรูปองค์กรของสโมสรไลออนให้เป็นหลักฐาน ซึ่งเป็นการประชุมที่สำคัญมากจึงถือเอาวันที่ 8 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันไลออนสากล สโมสรไลออนทั่วโลกจึงถือวันที่ 8 ตุลาคมเป็นวันจัดกิจกรรมมอบของขวัญให้กับเด็กที่ถือกำเนิดในวันนี้โดยถือเป็นผู้ที่เกิดในวันสำคัญของสโมสรไลออนสากลมาจนทุกวันนี้ครับ
การมอบของขวัญให้น้องๆที่เกิดวันไลออนเนี่ยครับ
คือวันที่ 8 ตุลานะฮะเป็นวัน ก่อตั้งของไลออนสากลนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะวันที่ 8 ของทุกปีเนี่ยทุกสโมสรในโลกนี้นะฮะเราจัดกิจกรรม ก็เป็นการ มอบของขวัญให้เด็กที่ เกิดมาในวันนี้นะฮะ ที่ตราดนี่ก็มีอยู่5รายที่เกิดวันนี้นะฮะแล้วก็ถือโอกาสทำกิจกรรม ในวันเกิดของสโมสร ไลออนสากลเรานะครับ
ครับท่านนายกครับกับวันไลออนเนี่ยเป็นไงครับ กับวันไลออนนะครับเป็นไงครับความหมายของวันนี้ครับ
วันความหมายวันนี้คือเราก่อตั้งเป็นวันเป็นครั้งแรกนะฮะของสโมสร ทั่วโลกนี้นะฮะ สโมสรไลออนสากลเราก่อตั้งขึ้นมาวันที่ 8 ตุลาคม
เราก็เลยถือวันนี้ในการจัดกิจกรรม
ครับเป็นวันเกิดสโมสรเรา